ใครที่รู้ตัวแล้วว่าอยากทำ CRM เริ่มวางแผนในการทำ CRM แล้ว เราจะใช้ tool ยังไงที่จะสามารถบริหารลูกค้าของเราได้ บางคนลูกค้าเป็นหลักหลายร้อย บางคนลูกค้าเป็นหลักหลายพัน ใช้คนอย่างเดียวไม่ effective แน่นอน เรามาดูกันว่าเราจะมีเครื่องมือกลุ่มไหนบ้างที่เราจะต้องใช้กลุ่มแรกเลย เรียกว่ากลุ่มบริหารจัดการแล้วก็บริหารความภักดี หรือว่า management กับ loyalty program หน้าที่เปรียบเสมือนกับสมองกลหลังบ้านที่จะคอยเก็บข้อมูลและจัดการสิทธิพิเศษให้ลูกค้าแต่ละคนได้ถูกต้องตามยอดเงินที่เขาเคยจ่ายให้เราไปแล้ว พวกนี้ก็จะเป็นระบบสมาชิกนั่นเองที่มีการแบ่ง tier ที่แมนการเก็บข้อมูล แล้วก็สามารถแลกของรางวัลได้ ข้อ สอง เป็นกลุ่มสื่อสารแล้วก็ช่วยสร้างประสบการณ์หน้าที่ตัวนี้จะเป็นด่านหน้าที่ให้เราใช้พูดคุย แล้วก็สร้างความประทับใจกับลูกค้าโดยตรง ซึ่งตัวอย่างถ้าเป็นออฟไลน์จริง ๆ แล้ว พนักงานนี่แหละเป็นกลุ่มสื่อสารตรงๆ คอยทักทายลูกค้า อีกส่วนหนึ่งก็เป็นกลุ่ม online หรือว่าใช้ เอ ไอ Communication ก็ได้ฮะซึ่งเป็นส่วนที่ผมว่าทรงพลังที่สุดในยุคนี้ฮะเพราะว่าทำงานพร้อมกันกับคนจำนวนมากๆได้ มีระบบติดตามที่ตรงเป๊ะตามเวลาที่เราตั้งไว้ ซึ่งแน่นอนอันดับหนึ่งก็จะเป็นตัวของ LINE Official Account ซึ่งถ้ายิ่งผูกกับตัวของ เอ ไอ Automation ก็จะยิ่งทรงพลังมากไปอีก ข้อสามฮะกลุ่มติดตามแล้วก็ขายอัตโนมัติครับ หน้าที่เปรียบเสมือนนะครับเป็นกองทัพเซลแมนแบบ digital ครับ ซึ่งตัวอย่างถ้าเป็นอย่างออฟไลน์ก็อาจจะไม่อัตโนมัติมาก คือทีม telesales นั่นเองที่จะโทรไปสอบถามความพึงพอใจ ข้อดีคือได้ feedback ที่ค่อนข้างลึก การ upsell เกิดได้ก้อนค่อนข้างใหญ่กว่า แต่ข้อเสียก็คือเป็นข้อจำกัดของเรื่อง manpower แล้วก็เวลาทำงานของเขาฮะ ถัดมาใน online ฮะ ตอนนี้เรามีระบบ automation ทั้งหลากหลายให้ทำงานเองอัตโนมัติ โดยที่การส่งการติดต่อ แล้วก็การให้สิทธิพิเศษจะเกิดขึ้นตามระยะเวลาที่เรา set up ไว้ฮะ ซึ่งถ้าใคร set up แม่นๆนะบอกเลยว่าลูกค้าไม่มีทางลืมคุณแน่นอนครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าหัวใจไม่ใช่การที่คุณจะมีทุกเครื่องมือฮะ แต่เป็นการเลือกเครื่องมือที่ใช่ แล้วก็เชื่อมต่อมันเข้าด้วยกัน อย่างเป็นระบบที่สุดเพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้ลูกค้ารักเราแบบไม่ไร้รอยต่อสักนิดเลยครับ